าม เยี่ยมมาก ดีมาก วันเห็นคลิปวันนี้ของคุณอาทำ สิบสอง นาที ทำได้นะคะ พอตัวเลขมันขึ้นแบบนี้จาก สองจุดหนึ่ง เป็น สาม สามคูณสอง เท่ากับ หก หก คือมาตรฐานช่อง หก คือมาตรฐาน เวลาเราจะทำคลิปเราต้องทำสูงกว่ามาตรฐานขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปช่องคุณอาทำ เจ็ดถึงสิบ สิบสอง ได้ไหมอย่างวันนี้ได้บะ ได้ค่ะ ได้เลยนะคะ แต่สถิติของเรื่องเวลาต้องไม่ให้ห่างกันมากนัก ทุกคนฟังนะ เราต้องเลือกช่วงระยะเวลาการทำคลิป เดี๋ยววันค่อยสอนในเนื้อหาเนาะ ตรงนี้เนาะ อ่า บอกคุณอาไว้ก่อนว่า เดี๋ยวรอชม <laughs> รอชมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอาขึ้นมาสามเนี่ย เก่งมากแล้วค่ะ ตัววันเองนะ วัน วันที่เราสอนกันนะคะ วันก็ไม่ได้บอกเป้าหมายทุกคนว่า เฮ้ย วันเองก็อยากได้สาม วันกำลังปีนอยู่ค่ะ คุณอากำลังปีนจากสองมาที่สามเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้วันพาไปดูนะคะ ว่าที่วันพูดกับคุณอาคนเลี้ยงหมูคืออะไร ก่อนที่เราจะเข้าหลักสูตรเราไปดูตรงนี้ก่อนค่ะ เราเรียกว่าสถิติการรับชมสะสมของช่องนะคะ เราเข้าไปที่ วาย ที Studio ค่ะ เออ หรือ studio dot youtube dot com ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันพาเข้าไปที่ วาย ที Studio นะคะ สำหรับคนที่มีอุปกรณ์มือถือ เราอยากรู้ว่ามาตรฐานช่องเราอยู่ตรงไหน นี่เปิดมาตรงช่องเลยนะคะ ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดของวัน เปิดช่องมาแล้วหนึ่งปีค่ะ เดือนตุลาคมนี้จะครบหนึ่งปีบริบูรณ์นะคะ ปีกว่า เอ่อ เปิด เปิดมาได้ หกเจ็ด เดือนค่ะ วันเปิดสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนที่สี่ แต่วันต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่า ช่องนี้น่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นจากขาวสะอาด วันไปทำอะไรโกงมาหรือเปล่า วันไม่ได้โกงนะคะทุกคน เพียงแต่วันน่ะไปเปิดตัวช่องใหม่ ด้วยความที่วันเป็นช่องปังแล้ว คนรู้จักวันแล้ว วันก็ วันมาจากช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ แล้วพอวันเปิดช่องใหม่ วันก็แค่ไปแนะนำตัวช่องใหม่ ในช่องเก่าของตัวเองค่ะ ว่าสวัสดีค่ะ ทุกคนที่ติดตามช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ตอนนี้วันเปิดช่องใหม่นะคะ ชื่อว่าครัวบ้านนาเมนูเด็ด เพราะฉะนั้นวันจะได้ เอฟ ซี คนที่เขาตามครัว เอ่อ ช่อง ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนบางส่วนนะคะ เขาก็จะมา คือวันน่ะจะมีคนที่รักวัน รักแบบไม่มีเหตุผล ฉันชอบเธอ อ่ะ สมมุตินะคะ ฉันชอบเธอ เธอจะทำอะไรฉันก็จะดู เพราะฉะนั้นเขาก็จะตามมากดติดตามวันที่ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด แต่ยอดวิววันไม่ได้สูงอะไรเลยนะคะ ยอดวิวคือปกติเลย ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนคนชอบเพราะว่าวันใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะ พอช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดคือวันทำอาหารการกิน คือคนสองกลุ่มเนี้ยบางทีเขาไม่ได้ชอบเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นยอดวิวมันก็เลยไม่ได้สูงเท่าช่อง เมาดามบ้านนาสวีเดน แต่ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมาก คลิปวันนี้นะคะ มียอดวิว หนึ่งร้อยสิบเก้า วิว วันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ยอดวิวในแต่ละคลิปอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อย วิว เออ บางวันก็ได้ หนึ่งพัน วิวนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นมาตรฐาน มันเอาเป็นตัวอย่างในการในกรณีศึกษาแทบไม่ได้เลย เพราะว่าคนเขาไม่ได้ คนเขาไม่ได้รักเราที่คอนเทนต์เรานะคะ เขา เขามาดูคลิปเราเพราะว่าเขาชอบความเป็นมาดามบ้านนาสวีเดน บางคนก็แค่มากดติดตามให้เฉยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ มาดูคลิปให้เฉยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่เป้าหมายในการสร้างรายได้ในอนาคตของเรานะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือหาคนที่เขารักเราอยากดูชีวิต เอ่อ เอ่อ วันขอใช้คอนเทนต์ช่องนี้ว่าการกินการอยู่แบบมาดามบ้านนาน่ะ คือวันใช้ชื่อช่อง เอ่อ ช่องหลักว่ามาดามบ้านนา พอช่องเนี้ยวันก็มาให้เห็นชีวิตการกินการอยู่ของวัน คือแยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันก็กำลังต่อสู้กับต่อสู้กับเขาเรียกว่ากลไกทางการตลาดเหมือนกัน ทำยังไงจะให้คนชอบเราที่เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่องเนี้ยสถิติการดูโดยเฉลี่ยมันต่ำมาก มันต่ำแบบที่เราต้องการจะพัฒนามันในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะ ที่วันบอกว่าคุณอาเนี่ยไปได้เร็วกว่าวันอีก เพราะว่าวันไม่ได้เช็คช่องตัวเองเลยนะ แต่วันกำลังปรับช่องอยู่นะคะ วันอยากได้สามนาทีเหมือนคุณอาค่ะ เราเข้าไปดูนะคะว่าช่องเรามีมาตรฐานการรับชมช่องอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือมาตรฐานช่องใครช่องมัน